ความรักหรือความเข้าใจสำหรับคนอายุ ห้าสิบหก เพื่อจะเป็นมรณานุสติสำหรับคนดูนะพี่ดู มันต้องมีวิธีคิดไงถึงประคองรักกันให้นานแสนนานเงี้ยครับพี่ดู
พระพุทธเจ้าสอนว่า คนทุกคนเกิดมาต้องตาย แต่เราใช้ชีวิตเหมือนกับเราคิดว่าเราเป็นอมตะ
อ่า
เพราะเพราะเราคิดว่าเราไม่เป็นไรแน่ๆเราเราเราก็เลยเอาทุกอย่างมาไว้ที่ตัวเรา เหมือนจะใช้ไปอีกร้อยชาติแต่จริงๆเดี๋ยวคุณคุณคุณได้ใช้เนี่ยคุณเช่ามา
อืม อืมอืม
เดี๋ยวคุณก็ต้อง หยุดแล้ว คุณจะไป กอบโกยอะไรเยอะแยะให้มันเกิดทุกข์
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ซึ่ง กรณีนี้สำหรับผมอะ ถ้าจะใช้กับความรักก็คือ คุณรักใคร คุณก็รู้ว่าคุณจะได้อยู่กับเขาในเวลาจำกัด
อืม
ทั้งพ่อแม่คุณ
ครับ
ทั้งภรรยาหรือสามีคุณ
อืม
ทั้งลูกคุณ เพราะฉะนั้นเวลาจำกัดที่คุณมีอยู่
อืม
คุณอย่าเอามันไปใช้ในการทะเลาะกัน
อืม
ละเลยกัน
อืม
ทำเรื่องให้อีกฝ่ายเสียใจ
อืม
หรือสร้างความไม่ดีจนกระเทือนมาถึงครอบครัว
ง ผมลด cost เพื่อให้เราแข่งแข่งขันได้ เราไม่ทำ marketing เลย พอตลาดเริ่มชะลอตัวปุ๊บ ผมหยุด marketing ผมไม่อยากที่จะมาเสียค่าใช้จ่าย ผมทำให้เสร็จก่อนค่อยขาย แล้วผมขายได้แน่นอน ผมไม่กลัว ทุกวันนี้ไม่ทำการตลาด คนที่รู้อยากซื้อเดินมาเอง
โอ้โฮ
เดินมาเองมาหามาดูเอง ไม่ซื้อไม่แน่ใจไม่เป็นไร เสร็จก่อนค่อยมาใหม่นะ หรือถ้าดูเสร็จแล้วไม่ต้องรีบซื้อนะ เราแน่ใจว่าของที่เราทำเนี่ย สวยกว่า ถูกกว่า ดีกว่า อยู่ได้จริง แข่งขันได้ ไม่ต้องเชื่อ ดูก่อน แล้วไปดูโครงการอื่นๆ ทั่วเชียงใหม่ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ ผม
เออ
จะสอนทีมขายให้พูดอย่างนี้เสมอ ผมไม่ได้ in charge เรื่องคอนโดโดยตรงนะ น้องชายผมจะ in charge เรื่องคอนโด แต่เราจะมีความคิดที่ตรงกัน เราจะสอนทีมขายอย่างนี้เสมอว่าอย่าไปเร่งรัดลูกค้า อย่าไปโน้มน้าว เร่งรัดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเขาคิดของเขาเอง
อืม
ทุกคนรู้หมด ทุกคนดูเงินกระเป๋าตัวเอง ทุกคนดูบรรยากาศ ดู sentiment ทุกคนเปรียบเทียบ ไม่ต้องไปโน้มน้าว ให้ product มันขายตัวมันเองดีกว่า เพราะฉะนั้น
ครับ
มันมีจิตวิทยาหุ้นข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้คนนะครับที่ได้กำไรจากหุ้นมา จะต้องสูญเสียกำไรทั้งหมดไป แล้วก็ขาดทุนด้วยนะครับ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าจิตวิทยาที่ชื่อว่า House Money Effect ครับ House ก็คือ House ที่แปลว่าบ้านนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเงินของเจ้าบ้าน ปรากฏการณ์เงินของเจ้าบ้านคืออะไรครับ ก็คือเหมือนเวลาเราไปคาสิโนครับ ช่วงแรกๆเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราจะได้กำไรเยอะมาก พอเราได้กำไรเยอะนะครับ มันเหมือนถึงช่วงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับว่าเออฉันได้กำไรเยอะ <laughs> เราครั้งหน้าฉันต้องเยอะแน่เลย เราก็เลยเอาไอ้กำไรก้อนใหญ่นั่นนะครับ เอาไปเล่นโดยที่ไม่ระมัดระวัง เหมือนกับการลงทุนหุ้นนะครับ พอได้กำไรมาก้อนหนึ่งแล้วแบบมันรู้สึกฮึกเหิมอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเอาไปลงทุนต่อซื้อหุ้นต่อโดยที่เราอาจจะไม่ได้เช็คดูให้ดีก่อน อาจจะไม่ได้ วางแผนการลงทุนอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เรานะครับเสียกำไรก้อนนั้นไปได้อย่างรวดเร็วมากๆ แล้วมันจะเซ็งมาก ผมเป็นอย่างนี้บ่อยนะครับ ผมก็เลย ไม่อยากให้เพื่อนๆเป็นนะครับ วิธีแก้ของเอฟเฟกต์ของอันนี้นะครับ นั่นก็คือทุกครั้งที่จะมีการลงทุนหุ้น จะต้องกลับมา checklist ทุกครั้งนะครับว่าโอเคก้อนนี้นะ เราเก็งกำไรหรือว่าเราลงทุนยาว เรากินเงินปันผล หรือว่าเราแค่อยากจะพักเงินเอาไว้ ต้องมีการทำแผนการลงทุนไว้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผม อย่าลืมนะครับ สิ่งเดียวที่ทำให้คนในตลาดหุ้นขาดทุนจนหมดตัว ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เก่ง หรือว่าเขาไม่มีความรู้นะครับ แต่ว่าเขายังไม่เข้าใจตัวเอง ยังไม่เข้าใจจิตวิทยาการลงทุนหุ้นนั่นเองนะครับผม ผมครูอูจุนนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ และเดี๋ยวใครชอบเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยาการลงทุนนะครับ มันมีอีกหลายมากมายหลายหัวข้อนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แบงก์มาแล้วไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ มันคุ้มค่าเหรอฮะ ดอกเบี้ยที่จ่ายให้แบงก์กับผลตอบแทนที่เราได้
คนละเรื่อง คุ้มครับ คุ้มแน่นอน
คุ้มเหรอฮะ
คุ้มฮะ คืออย่างนี้ เอาแค่ว่าเราอย่าไปมองว่าเราจะต้องมีเงินเหลือหลังจากส่งแบงค์นะ ก็ได้นะ เพราะว่าเอาแค่รายได้จากผู้เช่าของเรา ส่งแบงค์ได้ครบถ้วนโดยที่เราไม่ต้องควักกระเป๋านะ ก็พอแล้วนะ
ก็เหมือนกับว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยอยู่ดีเราก็เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้น
ถูก อตีว่าสมมุติว่าเราเป็นคนมีเงินวันนี้เราพูดแบบทฤษฎีง่ายๆ เราลงทุนในทรัพย์สินสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรากู้แบงค์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ผ่านไป แปด ปีผู้เช่าก็ส่งดอกเบี้ยหมดแล้ว เท่ากับ แปด ปีเราได้กำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
ถ้าทรัพย์สินนั้นมีมูลค่าเท่าเดิม
อืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุ้มอยู่แล้ว
ครับ
แล้วทรัพย์สินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกล่ะ
ใช่
ยังไม่นับถึงระหว่างทางที่เราเกิดฟลิปทรัพย์สินนั้นออกไปได้ สมมุติเราลงทุน ห้าสิบ ล้านนะ แล้วที่เหลือเรากู้แบงค์ใช่ไหมฮะ เพราะทรัพย์สินเรามีมูลค่าร้อยล้านอ่ะสมมุติว่าเราขายไป
ร้อยยี่ร้อยห้าสิบล้าน
ร้อยห้าสิบล้าน ร้อยห้าสิบ ล้านนะ เราเท่ากับเรามีกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเราใช้เงินตัวเองแค่ ห้าสิบล้าน
ห้าสิบห้าสิบล้าน
และเราได้กำไร ห้าสิบ ล้าน
อ่า
ในขณะที่ถ้าเราไม่กู้แบงค์ เราใช้เงินตัวเอง หนึ่งร้อย ล้าน เราขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ เราได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
นี่เท่ากับเพิ่มผลตอบแทน ต่อการลงทุนของเราให้สูงขึ้น
อืม
การกู้ธนาคารเนี่ยเป็นข้อดีไม่ใช่ข้อเสีย
คือบางคนก็กลัวการกู้ กลัวการเป็นหนี้
นี่ไงนี่ไง ประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ ข้อเสียอยู่ตรงไหนรู้ไหม ที่การกู้ธนาคารจะทำให้มันกลายเป็นข้อเสีย คือทรัพย์สินของเราไม่ดีจริง หรือธุรกิจของเราไม่ดีจริง
อืม
อืม
ระบบจะไม่ชอบคนที่ใช้เซนส์เยอะๆ เพราะมันไม่รู้เขาจะคิดยังไง
อ๋อคนนี้ทำนายไม่ได้เลยอ่ะ
มันคำนวณไม่ได้ ทำนายไม่ได้ สอง คนไม่รู้มาก คนไม่ได้เรียนมาสูง คนโง่
เออ ผมซื้อหุ้นตัวเนี้ยแต่ผมไม่รู้ซื้อทำไม
ไม่รู้ อ่า อย่างนี้ระบบไม่ชอบเพราะเขาเขาไม่รู้ว่าคนคนนี้จะตัดสินยังไง
เออ เออ
แต่เป็นด็อกเตอร์ระบบชอบมาก
โอ้โห
เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เหตุผลข้อเท็จจริงตัวเลขต่างๆ มันโชว์อย่างนี้ชัด
อ่า
คนเรียนมาสูงจะไม่สามารถคิดเป็นอื่นได้เลย นอกจากจะต้องยึดติดกับเหตุผลและข้อเท็จจริงเหล่านั้น และตัดสินใจ ซื้อหรือขาย เพราะฉะนั้นระบบก็จะเห็นความคิดง่ายมาก
อ๋อ ครับ
แล้วคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นส่วนมากอ่ะ เป็นเพราะใจไม่ว่างเลย คือใจอยู่ที่เงิน ทนเห็นความผันผวนไม่ได้ รอนานไม่ได้ ซึ่งถ้าคุณใจว่างและใจคุณไม่ได้อยู่ที่เงิน คุณไม่ยึดติดกับเงิน คุณจะถือของดีในระยะยาวได้ และทนความผันผวนได้ อันเนี้ยเป็นคำตอบที่ทำให้ วี ไอ เนี่ยที่แท้จริงเนี่ยแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาประสบความสำเร็จมาก ถ้าคุณดูวอร์เรน บัฟเฟตต์ดีๆ ใจเขาไม่ได้อยู่ที่เงินเขาไม่ได้ต้องการเงิน เขาแค่รักในธุรกิจ และเขาก็จิตใจเขาเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาทำอยู่ที่กระบวนการ นั่นแหละทำให้เขาอะทนความผันผวนและถือยาวได้ แต่คนที่ใจอยู่ที่เงินอยากได้เงินตลอดเวลาเนี่ย ไม่สามารถจะถือยาวได้ เจอความผันผวนเข้าไปก็ ทำให้เราอยากขาย หรือเราอยากเก็งกำไรอยู่ตลอดเวลา มามองที่ความเชื่อความศรัทธาว่าระบบทุนนิยมมันเป็นอย่างนี้เองเราถึงไม่รวยสักทีไง
อือฮึ อืม
และถ้าใครยังทำใจไม่ได้ก็ขอให้ อย่าไปหลงกับความคลาดเคลื่อนและยืดเยื้อ มันก็ยังถูกทางอยู่
ค่ะ
หน้าที่เราคือ ปิดจอ
คือยังไงคะ
แล้วไม่ต้องดูยังดีกว่า
คือเราไม่ต้องไปดูว่ามันจะถึงจุดต่ำสุดเมื่อไหร่
ถูกต้อง ตั้งแต่พันสามหกสิบเจ็ดสิบลงมาผมมีความหวังทุกวันว่าตรงนี้อาจจะเป็นจุดต่ำสุดแต่สมมุติมันคลาดเคลื่อนสองวันเมื่อก่อนมันคลาดเคลื่อนยี่สิบจุด
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจละ ค่ะ
หรือห้าจุด วันนี้สองวันอาจจะเป็นร้อยห้าสิบจุดก็ได้ที่มันคลาด
เออนั่นน่ะสิถ้ามันต่ำพันขึ้นมา
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นแค่การเหวี่ยง
อ๋อ
มันเป็นแค่การเหวี่ยงที่จะกลับไป
คือมันแค่เป็นการเทรนด์เทรนด์ที่มันลง
มันเป็นการเหวี่ยงลง ยืดลง ดึงลง เพื่อกดดันเพื่อที่จะขึ้นยาว
เพื่อที่จะขึ้นยาว
อันนี้ผมยังมองแบบนี้อยู่
อือฮึ
นะครับ ก็เอาเป็นว่าหลักการที่ผมให้เนี่ย ลองเอาไปคิดดู แล้วลองคิดดูดีๆว่า ถ้าการเป็นคนรวยในโลกนี้เนี่ย มันง่ายนักเนี่ย ที่ผ่านมาตลอด ยี่สิบสามสิบ ปี ทำไมเราไม่จับจุดต่ำสุดได้ไปนานแล้วล่ะ ก่อนนะว่าหลักการทฤษฎีระบบผลประโยชน์มันมันสอดคล้องกับหลักการของธรรมชาติมากกว่า มัน make sense กว่า มัน simple กว่า มันจริงกับกับกับมนุษย์ มนุษย์ในเรื่องหลักคือผลประโยชน์
ครับ
ทุกอย่างเป็นเรื่องรองหมดสำหรับมนุษย์นะ เวลาที่ในภาคเศรษฐกิจจริงก็ตามนะ ลองสังเกตดูเถอะว่าใครจะบอกว่านโยบายเศรษฐกิจนั้นดี อันนั้นไม่ดี อันนี้น่าทำอันนั้นไม่น่าทำก็จะอิงอยู่กับผลประโยชน์ตัวเอง โดยที่ตัวเองบางทีก็ไม่รู้ตัว
อืม
ถ้าตัวเองได้ประโยชน์เราก็จะบอกว่าดี ถ้าตัวเองเสียประโยชน์เราก็จะบอกว่าไม่ดี มนุษย์จะเป็นแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุดของมนุษย์คือผลประโยชน์แล้วก็
ครับ
การที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ใช้จนร่ำรวยเนี่ยเขาใช้คำว่า so simple
ค่ะ
แล้วทำไม คนจำนวนมากไม่ลอกเลียนแบบคุณและรวยเหมือนคุณไปหมดแล้ว
อืม
วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ตอบว่า เพราะคนส่วนใหญ่รอไม่ได้ อยากรวยเร็วๆนี้ เราจะชนะ โลกของความเป็นจริงได้ เราต้องรู้เท่าทันใจและอารมณ์ตัวเอง และชนะตรงนั้น ไม่ได้อยู่บนเหตุบนผลเลยนะ การที่จะชนะ และจะเป็นคนร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ
อืม
ถามว่าตลาดหุ้น ถ้าเราถือหุ้นน้อยๆ ไม่เป็นไรสิบบาทตกเหลือเก้าบาทไม่เป็นไร มีสองร้อยหุ้น มี สองพัน หุ้นใช่ไหม มีสองหมื่น
อ่ะ
หุ้น มี สองแสน หุ้น เฮ้ยชักเป็น ลองมีสักสองล้านหุ้น หรือมีร้อยล้านหุ้นสิสิบบาทเหลือแปดบาทนี่เรื่องใหญ่มากนะ
โอ้โห
แล้วถ้าเหลือห้าบาทอ่ะ
โอ้
ใครจะสู้กับใจตัวเองได้ แบบนั้นก็น้อยคนถึงน้อยคนที่จะเป็นอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์